สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัดจัดไปจะพาทุกท่านเดินทางไปเที่ยว วัดอาซากุสะ วัดอาซากุสะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เราจะไปนมัสการขอพรจากพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมทองคำนอกจากนั้นท่านยังจะได้พบกับโคมไฟขนาดยักษ์ที่มีความสูงถึง สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรน้ำหนัก หกร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมซึ่งแขวนอยู่บริเวณประตูทางเข้าวัด ไปติดตามรับชมความสวยงามสถานที่แห่งนี้กันเลยครับเราจะเริ่มเดินเข้าไปภายในบริเวณวัดจากประตูทางเข้าจุดนี้ ซึ่งจะเห็นโคมไฟขนาดยักษ์ที่มีความสวยงามแขวนไว้ตรงประตูทางเข้า ทุกคนที่เดินผ่านประตูตรงนี้ผมเชื่อว่าต้องถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกอย่างแน่นอน ศาลาวัดซึ่งเป็นจุดหมายของพวกเราอยู่ลึกเข้าไปภายในวัดไกลพอสมควร ระหว่างเดินไปถึงจุดหมายนั้นก็จะมีร้านค้าขายของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่เห็นอยู่นั่นเป็นประตูขนาดใหญ่ มีโคมไฟที่มีความสวยงาม เราจะเดินเข้าไปดูกันครับเดินมาถึงจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ เราจะเข้าไปที่ประตูไปเก็บภาพความสวยงามกันเลยครับ เมื่อชมความงามของประตูนี้แล้วเราก็จะเข้าไป ผ่านประตูนี้เข้าไปข้างในอีกชั้นหนึ่ง ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือศาลา มีพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมทองคำ เราจะเดินเข้าไปนมัสการขอพรกันครับ นี่คืออ่าง ปักธูป ขนาดยักษ์ ที่มีควันธูปอยู่ตลอดเวลา เขาเชื่อกันว่าคนที่ได้ กวักเอาควันธูปใส่ตัวเองจะทำให้ปัดเป่าความชั่วร้ายออกจากร่างกาย และจะนำไปสู่การประสบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตและครอบครัว เดินขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศภายในวัดกันเลยครับ มีผู้คนที่เคารพศรัทธาจำนวนมาก มาณสถานที่แห่งนี้ สถานที่ก็สวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ผู้คนไม่สามารถเข้าไปใกล้กับพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมทองคำ ผมซูมกล้องเข้าไป ก็ดูไม่ชัดเจน ภายในบริเวณวัดยังมีเจดีย์ ที่สูงมากๆ สวยงามและแปลกตาดี ท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้ว รู้สึกเหมือนได้เดินทางไปเที่ยว ด้วยตนเองเลยไหมครับ ได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นทั้งทีก็เก็บบรรยากาศ ความสวยงามของญี่ปุ่น มาฝากท่านผู้ชมและยังมีบรรยากาศของเมืองญี่ปุ่นอีกหลายคลิป ติดตามรับชมคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ